จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณทำการ fasting 36 ชั่วโมง แน่นอนนะคะ 4-8 ชั่วโมงเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดก็ตกลง ระดับอินซูลินก็จะตกลง อาหารที่เรากินเข้าไปภายใน 12 ชั่วโมง ก็จะ burn ไปเป็นพลังงานให้กับเรา พอเราไม่ได้กินระบบย่อยอาหารของเราก็มีโอกาสได้พักบ้าง ร่างกายก็จะเริ่มกระบวนการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ growth hormone ก็จะเพิ่มสูงขึ้น 14 ชั่วโมงผ่านไป ร่างกายก็จะเอาไขมันตามส่วนต่างๆ มาเผาผลาญเป็นพลังงานให้กับร่างกายเรา หรือที่เราเรียกว่าคีโตนนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่ได้กินไป 16-18 ชั่วโมงนะ ร่างกายเราก็จะกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นให้เผาผลาญไขมันพลังงานให้มากกว่าเดิมอีก ซึ่งเป็นการเพิ่ม growth hormone นะคะ 50-100% เลยนะ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของ growth hormone จะทำให้มวลกล้ามเนื้อค่ะ เพิ่มขึ้นด้วย ถ้าเราทำการ fasting มา 24 ชั่วโมงแล้วนะ autophagy ก็จะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่ง autophagy อะค่ะ จะเรียกง่ายๆว่าเป็นกระบวนการที่ร่างกายกินเซลล์ขยะของตัวเองก็ได้ทำให้เราแข็งแรงขึ้นได้นะ สเต็มเซลล์ในลำไส้ก็จะเริ่มมีการซ่อมแซม ถ้าเรา fast ถึง 36 ชั่วโมงเนี่ย autophagy จะเพิ่มสูงขึ้นถึง 300%เลย และจะทำให้ค่า BDNF เนี่ยค่ะ เพิ่มสูงขึ้นถึง 400%แปลว่าอะไร แปลว่าจะทำให้คุณนะคะ มีการจดจำที่ดีขึ้น สมองดีขึ้น ฉลาดมากขึ้น